ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คาด 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลบุกแฟรงก์เฟิร์ตเวียร์ตซ์คัมแบ็กดรอปซาลาห์และอีซักหวังหยุดแพ้ 4 นัดรวด อาร์เนอร์ สล็อตเตรียมปรับทัพลิเวอร์พูลครั้งใหญ่ก่อนเยือนแฟรงก์เฟิร์ตเกมแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 คาดดรอปโมซาลาห์และอีซักสำรองส่งฟลอเรนเวียร์ตซ์คืนตัวจริง ล่าชัยหยุดสถิติแพ้ 4 นัดติดลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งประสบกับความปราชัยแพ้ 4 นัดรวดติดต่อกันในทุกรายการ มีคิวลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 วันอังคารนี้ด้วยการบุกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสโมสรของบุนเดสลีกาหลังพ่ายให้กับแมนเต็ด 2-1 ในเกมแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สนามแอนฟิลด์ถือเป็นเกมแรกที่หงส์แดงแพ้คารังหลังจาก 3 เกมก่อนหน้านี้ พวกเขาปราชัยในการเล่นนอกบ้านทั้งสิ้นสำหรับเกมออกไปเยือนทีมอินซีแดงดำคาดว่าอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่เรดแมชชีนจะปรับทัพแทบทุกขุมกำลัง เนื่องจาก 4 เกมที่ผ่านมาฟ้องให้เห็นว่านักเตะหลายรายอยู่ในช่วงมีฟอร์มที่ย่ำแย่ ผู้รักษาประตูจอร์จี้ มามาดัสวิลลี่นายด่านตาข่ายทีมชาติจอร์เจียจะได้เฝ้าเสาต่อเช่นเดิมในเกมนี้เนื่องจากอลิซอนที่เดี้ยงจากเกมบุกไปแพ้กาลาตาสราย 1-0 ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกยังเจ็บไม่หาย แม้ไม่อาจช่วยทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ใน 2 เกมที่ผ่านมาแต่อดีตมือกาวทีมบาเลนเซียไม่ได้ก่อความผิดพลาดและถือเป็นนายทวารที่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้ กองหลังเจเรมี่ฟริมปง อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดแอนดูโรบสันลิเวอร์พูลไม่ได้มีตัวเลือกมากนักในโผ 2 กองหลังตัวกลาง ซึ่งจะทำให้โกนาเต้กับฟานไดได้ลงสนามต่อ แต่เกมนี้มีแววว่าฟิมปงจะกลับมารับบทแบ็คขวาแทนคอเนอร์แบรดลีย์ขณะที่แบ็คซ้ายจะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันที่แย่งตำแหน่งคืนไปจากมิลอส เคอร์เคสได้อีกหน เนื่องจากดาวเตะทีมชาติฮังการียังสร้างผลงานได้ไม่น่าประทับใจ กองกลางฟลอเรนเวียตโดมินิกโซโบชไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เชื่อได้เลยว่าเกมนี้เวียตจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงเนื่องจากเจ้าตัวมีความคุ้นชินกับฟุตบอลในบ้านเกิดเป็นอย่างดี แม้นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับหงส์แดงสตาร์ค่าตัวแพงจะยังตอบแทนสโมสรไม่ได้ อย่างไรก็ดีในรายของไรอันกราเฟนแบกมีปัญหาเจ็บข้อเท้าจากเกมแดงเดือดและไม่ได้ลงซ้อมกับทีมจึงเชื่อว่าจะพลาดเกมนี้ กองหน้าโคดี้กักโปอูโกเอกิติเก้เฟเดริโกเคียซาหลังโดนกูรูหลายรายชี้ตรงกันว่าฟอร์มตกชัดเจนจึงมีความเป็นไปได้ว่าเกมนี้สล็อตจะดรอปโมซาลาห์เป็นตัวสำรอง โดยเคียซ่ามีโอกาสได้สำแดงฝีเท้านอกจากนี้อเล็กซานเดอร์อีซักเป็นอีกรายที่ยังโชว์ฟอร์มกับลิเวอร์พูลไม่ได้และจะต้องหลีกทางให้เอกิติเก้ยืนเป็นหัวหอกขณะที่กักโปซึ่งมีฟอร์มที่ดีในเกมแพ้แมนยูไนเต็ดจะยังเป็นความหวังของทีมต่อ อาร์เนอร์ สล็อตพูดถึงความท้าทายจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตการกลับมาของอูโกเอกิติเก้และแผนการจัดตัวผู้เล่น อาร์เนอร์ สล็อตกล่าวถึงความสำคัญของการที่ลิเวอร์พูลต้องทำผลงานให้สมกับความคาดหวังในเกมที่พบกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนวันพุธนี้หงส์แดงจะบุกไปเยือนทีมจากบุนเดสลีกาในเยอรมนีสำหรับเกมนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มโดยมีเป้าหมายเพื่อหยุดสถิติพ่ายแพ้ 4 นัดติดหลังเพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สล็อตและนักเตะได้ลงซ้อมที่เมอร์ซี่ไซด์ในวันอังคาร ก่อนจะออกเดินทางไปยังแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งการเดินทางล่าช้ากว่ากำหนดเล็กน้อย เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคของเครื่องบิน ก่อนเดินทางเขาได้ให้สัมภาษณ์พรีวิวเกมกับเว็บไซต์ liverpoolfc.com โดยมีเนื้อหาสำคัญดังนี้ นักข่าว การเปลี่ยนแผนเดินทางในนาทีสุดท้ายจะส่งผลต่อการเตรียมทีมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้หรือไม่ สล็อต ไม่เลย มันจะไม่ส่งผลต่อการเตรียมทีม เราได้ซ้อมที่ศูนย์ฝึกแอคซ่าแล้ว ปกติเราจะเดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมง ตอนนี้แค่ช้ากว่าเดิมเล็กน้อย แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับเกมวันพรุ่งนี้แน่นอน นักข่าว หลังจากที่เราเก็บได้1ชัยชนะและแพ้1นัดในแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ เกมนี้สำคัญแค่ไหนในการเก็บแต้มให้ได้ โดยเฉพาะเมื่อมีการแข่งขันสูงในรอบลีกใหม่แบบนี้ สล็อต ใช่ผมสามารถให้เหตุผลอีกหลายข้อว่าทำไมเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีในเกมนี้ ทุกครั้งที่คุณลงเล่นในเสื้อลิเวอร์พูลเป้าหมายก็ต้องเป็นชัยชนะเสมอ คราวนี้เราไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งอาจจะคล้ายๆกับการไปเยือนกาลาตาสราย สนามที่แฟนบอลจะส่งเสียงเชียร์กันดังมาก ดังนั้นนอกจากคุณภาพของทีมแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงด้วย แต่ผู้เล่นของเราคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้ดีอยู่แล้ว มันคือความท้าทายตามแบบฉบับของแชมเปี้ยนลีก นักข่าวแน่นอนว่ามันเป็นความท้าทายหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ และฟอร์มที่ไม่ดีในช่วงหลัง มันยิ่งทำให้ทีมอยากกลับมาคว้าผลการแข่งขันที่ดีให้ได้ใช่ไหม สล็อต ใช่มันควรจะเป็นแบบนั้น แต่เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ก่อนเกมกับยูไนเต็ดมันไม่ควรขึ้นอยู่กับว่าเราชนะหรือแพ้ในเกมก่อนหน้านั้น เป้าหมายของคุณเมื่อเล่นให้ลิเวอร์พูลเมื่อใส่เสื้อตัวนี้ คือการชนะทุกเกม ดังนั้นถ้าเราชนะมา7นัดติด แบบตอนเปิดฤดูกาลเราก็อยากชนะอีก3นัดถัดไป แต่เราทำไม่ได้ และตอนนี้เราแพ้มา4นัดติด แน่นอนว่าเราก็อยากเห็นลิเวอร์พูลกลับมาชนะอีกครั้ง แต่ไม่ว่าคุณจะแพ้4นัดหรือชนะ4นัด มันไม่ควรต่างกันเลย เพราะนี่คือสิ่งที่คาดหวังจากคุณเมื่อคุณเล่นให้ลิเวอร์พูล นักข่าว คุณพูดถึงแฟรงก์เฟิร์ตและบรรยากาศในสนามของพวกเขา คุณคาดหวังอะไรจากทีมนี้บ้าง พวกเขามีผลงานดีในช่วงไม่กี่ฤดูกาลหลังและปีที่แล้วก็จบที่ 3 ในบุนเดสลีกา สล็อต ใช่แน่นอนผมไม่คิดว่าพวกเขาได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกเป็นประจำ แต่ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาอยู่ในยูโรปาลีกและไปได้ค่อนข้างไกล ผมจำได้ว่าพวกเขาเจอกับท็อตแนมและมันเป็นเกมที่สูสีกันมากตลอด 180 นาที หรืออาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ ผมไม่แน่ใจนักว่าต้องต่อเวลาหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะ เรื่องนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดี เป็นทีมแกร่งที่ทำผลงานได้ดีทั้งในบุนเดสลีกาและเวทียุโรป แม้แต่ในฤดูกาลนี้ตอนที่พวกเขาชนะกาลาตาสราย 5-1 นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้ เพราะอย่างที่รู้กันเราเองก็แพ้กาลาตาสรายมา 1-0 แน่นอนว่าคุณไม่ควรเอาผลการแข่งขันมาเปรียบเทียบตรงๆ แต่ยังไงมันก็แสดงให้เห็นว่าแฟรงก์เฟิร์ตสร้างความประทับใจได้ในเกมเหย้านัดแรกของพวกเขา พวกเขามีปัญหาบ้างในเกมเยือนกับแอตเลติโกมาดริดแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมีหลายทีมที่ไปเจอปัญหาเมื่อเล่นที่สนามของแอตเลติโก ดังนั้นแฟรงก์เฟิร์ตคือทีมที่ดี มีนักเตะคุณภาพและมีผู้จัดการทีมที่คุมทีมมานานแล้ว เป็นเกมที่น่าติดตามจริงๆ นักข่าว และโดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นคนหนึ่งของเราอูโกเอกิติเก้ที่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตคืนนี้คงพิเศษสำหรับเขา สล็อตใช่ครับ ผมคิดว่ามันต้องพิเศษแน่นอน มันเป็นเรื่องพิเศษเสมอสำหรับนักเตะทุกคน เมื่อได้กลับไปเจอกับสโมสรเก่า โดยเฉพาะถ้าคุณเคยทำผลงานได้ดีที่นั่น แต่ถึงแม้จะไม่ได้เล่นดีนัก มันก็ยังรู้สึกดีอยู่ดี ที่ได้เจอกับผู้คนที่คุณเคยร่วมงานด้วย แต่ในกรณีของเขา เขาเคยทำผลงานได้ดีมาก ดังนั้นผมคิดว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ดีใจที่ได้กลับไปที่นั่น ผมเชื่อว่าแฟนบอลของแฟรงก์เฟิร์ตก็ดีใจที่ได้เห็นเขากลับมา เพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่พาสโมสรไปเล่นแชมเปี้ยนลีก มันเป็นคืนที่พิเศษสำหรับเขา และก็พิเศษสำหรับฟลอเรียนเวียตด้วยที่ได้กลับไปเล่นในเยอรมนี พิเศษสำหรับเจเรมี่ฟริมปงด้วย เพราะเขาเองก็เคยประสบความสำเร็จในเยอรมนีเช่นกัน เหมือนกับฟลอเรียนและอูโก้สำหรับทั้ง 3 คนนี้การได้กลับไปเล่นที่เยอรมนีอีกครั้ง เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นักข่าว คุณพูดเมื่อวันอาทิตย์ว่าตารางแข่งในสัปดาห์นี้ค่อนข้างแน่น แข่งวันอาทิตย์พุธแล้วก็เสาร์ คุณจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นบ้างไหมสำหรับเกมนี้ สล็อตคำว่า rotation มักจะฟังดูเหมือนกับว่าโอเคให้คนอื่นได้ลงบ้าง แต่ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าเรามีนักเตะที่ดีหลายคน และผมสามารถใช้งานพวกเขาทั้งหมดได้ ถ้าคุณต้องเล่น 3 เกมในรอบ 7 วัน มันก็ดูสมเหตุสมผลที่จะใช้ผู้เล่นทั้งหมดที่เรามี นั่นเป็นเหตุผลหนึ่ง อีกเหตุผลคือเราโดนนำอยู่ 1-0 ที่เราทำการเปลี่ยนตัว 3 คนหลังผ่านไป 55 นาที ในเกมกับยูไนเต็ด เราจะใช้นักเตะหลายคนอีกครั้งในเกมวันพรุ่งนี้ และก็ในวันเสาร์ด้วย นั่นอาจจะเรียกว่าเป็น rotation ก็ได้ แต่คำว่า rotation มันอาจทำให้คนเข้าใจว่าเราดีพอที่จะส่งตัวสำรองลง ไม่ใช่เลย พวกเรามีผู้เล่นมากกว่า 11 คนที่ดีพอจะเป็นตัวจริงได้ และนั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอดจนถึงตอนนี้ และเราก็อาจจะทำอีกในวันพรุ่งนี้ด้วย ลิเวอร์พูลทุ่ม 75 ล้านปอนด์ล่าตัวเซเมนโยจากบอร์นมัธหวังแทนซาลาห์ฟอร์มรูด อาร์เนอ สล็อตเตรียมแก้เกมรุกลิเวอร์พูลช่วงตลาดหน้าหนาวหลังทีมแพ้ 4 นัดรวด จ่อจ่ายค่าฉีกสัญญา 75 ล้านปอนด์คว้าอองตวนเซเมนโย ดาวยิงกาหน้าของบอร์นมัธเสริมแทนโมซาลาห์ที่ฟอร์มตกและเตรียมไปรับใช้ชาติ สื่อระบุลิเวอร์พูลพร้อมควักกระเป๋าอีกยกในช่วงปีใหม่ โดยเล็งคว้าอองตวนเซเมนโยดาวยิงทีมบอร์นมัธมาเสริมทัพแก้ปัญหาฟอร์มตก โดยเชื่อว่าสตาร์ทีมชาติกาหน้ามีค่าฉีกสัญญา 75 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลกำลังประสบกับปัญหามีผลงานที่เลวร้าย โดยพวกเขาแพ้ 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโมซาลาห์ดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน ถูกเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษเนื่องจากเจ้าตัวสอยตะข่ายเกมลีกซีซั่นนี้ได้แค่ 2 ประตูเท่านั้น ต่อกรณีของซาลาห์มาร์คดักการ์ดนักข่าวของไอเปเปอร์เผยเมื่อ 21 ตุลาคมว่าลิเวอร์พูลมีแผนคว้าเซเมนโย มาแก้ปัญหาแม้กองหน้าวัย 25 ปีจะเพิ่งต่อกับต้นสังกัดออกไปอีก 5 ปี เมื่อช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากอาร์เนอร์ สล็อตเล็งเห็นว่าบังโมมีฟอร์มที่ถดถอย แถมเขาจะอำลาทีมไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมถึง 18 มกราคมด้วย จึงทำให้หงแดงต้องการคว้าเซเมนโยมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาว เนื่องจากทีมชาติกาหน้าตกรอบคัดเลือกทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว สตาร์ทีมเดอะเชอรี่จึงไม่ต้องผละไปเล่นให้แผ่นดินเกิด รายงานข่าวเสริมอีกว่าแม้เซเมนโยจะต่อสัญญากับต้นสังกัดเมื่อเดือนกรกฎาคม แต่เขาใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเอาไว้ ซึ่งแม้จะไม่มีการเผยรายละเอียดแต่คาดว่าตัวเลขไม่น่าจะสูงถึง 100 ล้านปอนด์ โดยหงแดงเชื่อว่าพวกเขาสามารถดึงตัวเป้าหมายรายนี้มาร่วมทีมได้ในราคา 75 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดีทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์จะต้องแย่งชิงเซเมนโยกองหน้าเนื้อหอมกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก เนื่องจากทั้งแมนเต็ดและสเปอร์สนใจคว้าตัวดาวยิงที่เกิดในย่านเชลซีของกรุงลอนดอนเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ